สนใจเล่มไหนปะคะลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทางร้านเลยนะคะ
เล่มไหนออกใหม่อะ
เล่มออกใหม่ มีเล่มนี้ออกใหม่ เล่มนี้มีแต่คนซื้อวันนี้ขายได้แบบหลายสิบเล่มแล้วอย่างนี้เลย ถ้าไม่ซื้อนะบอกบอกอะไรนะ
แล้วมีเล่มไหนแนะนำอีกไหมอะ
มีมีว่าชอบเล่มนี้มากอ่ะเคยอ่านยัง เป็นเรื่องของดาวมหาลัยนี่ต้องอ่านเล่มนี้ต่อ มันมีมันมีคนเขียนไว้
มันเป็นยังไงคะ
สนุกครับสนุกปกติอ่านแนวไหนอะครับ
ก็ได้ทุกแนวอะค่ะ
แนวผมได้ป่ะครับ
อ่า มีการจีบเองนะคะว่าไงคะ
นี่มัน
เนี่ยครับผมแนะนำ รู้จักหมอกิจป่ะครับ นี่ผมแนะนำเลยเอ้ยอันเรื่องเรื่องนี้ไม่สนุกอ๋อไม่ใช่
เคยอ่านแล้วเหรอคะ
แค่อ่านครับเรื่องนี้สนุกครับ ชอบกลัวผีป่ะครับกลัวผีป่ะอยู่คนเดียวป่ะครับ
อยู่กับเมดอะค่ะ
อยู่กับ mate mate นี่คืออะไรครับเหมือนเหมือนเมนไหม คล้ายๆเมนป่ะครับ
ไม่เหมือนเลยค่ะ
ไม่ไม่เหมือนใช่ไหม
มีมุกมีมุก
เมล
โอเคโอเค อันนี้
สนใจได้ไหมเป็นพิเศษปะคะ
สนุกครับลองอ่านดู
โอเค
ถ้ากลัวผีบอกผม ผมกลัวหน้าน่ากลัวผีอีก
อ๋อหนู
หนูเชื่อโอเค
หนูก็เห็นหนูเชื่ออยู่
ผมก็ว่างั้นแหละ แล้วนี่มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียว ไม่เหงาครับ
ไม่ค่ะ
เหรอครับ อืมผมควรจะอ่านไหมครับอันเนี้ย
เกริ่นเกริ่น
ผมควรจะอ่านไหมครับ
อ๋อนิดหนึ่งก็ดีอะค่ะ
อันนี้นะคะ
เหรอครับ
แนะนำเลยค่ะในงานหนังสือร้อยสามสิบห้าบาท
เพราะผมเป็นปกติผมก็เป็นคนจีบสาวไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วครับ
หนูจะเชื่อค่ะ
ฮะ
นะ
ซื้อสองเล่มเลยก็ได้นะคะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ซื้อสี่เล่มไปเลยดีกว่าค่ะหนูว่า
เนี่ยสี่เล่ม
สี่เล่มมันคืออะไรอะครับ มันเป็นยังไงอะครับ
ก็เป็นกลเม็ดจีบสาว
เหรอครับ อืม
ถ้าเกิดสามเล่มมีร้อยยี่สิบเล่มมีร้อยสามสิบห้านะคะ ซื้อไปเลยทุกเล่มทุกเล่ม ซื้อครบห้าร้อยบาทเรามีของแถมด้วยนะคะ
ผมควรจะซื้อครับอย่างเงี้ย
เป็นแนวนะ
เหนอะ
แล้วครับ โทษนะครับ
โอ้ยหนูชอบเรื่องนี้มาก ซื้อเรื่องนี้เลยค่ะ
ผมควรจะอ่านใช่ป่ะสรุปแล้ว
สี่เล่มเลยค่ะเหมาเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ไม่น่าผมไม่เคยมีแฟนเลย
แล้วยังไงคะ
คือผม
บอกหนูทำไมคะ
ไม่ไม่ผมคือผมต้องการแบบว่าเหมือนแบบว่า คนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปรึกษาเพื่อนก็ได้เลยค่ะเพื่อนผู้ชาย
ผมก็ไม่มีเพื่อนเนี่ยครับไม่ค่อยมีคนคบครับ ใช่ ไม่มีใครคบเลยครับ สนใจเป็นเพื่อนผมได้ไหมครับ
มีเพื่อนเยอะแล้ว
โอ้โห
นั่นนะ
จริงเหรอ เพื่อนผู้ชายมีเยอะแล้วเหรอครับ
แก
มีค่ะ เยอะมากแล้ว
เยอะมากเหรอ แล้วผมสักคนไม่ได้เหรอครับ
ไม่เป็นไร
วันนี้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา ขอเชิญนักอ่านพบกับ
ก็ไม่ชอบผู้ชายที่แบบมาอย่างเงี้ยค่ะ แบบดูไม่จริงใจอะค่ะ แบบแล้วก็อีกอย่างไม่ใช่สเปคด้วยดูแบบหื่นๆนะคะ ไม่ชอบ แล้วใส่แว่นแล้วดูแบบยังไงไม่รู้อะหนู อืม ก็หน้าตาผ่านก่อน แล้วก็ดูแบบ ไม่หื่นนะอย่างนี้มันดูแบบเข้าลุกกันไปอะค่ะ ดูแบบมีแบบมารยาทนิดนึงอะค่ะ สุภาพ